กราบสบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยมื้อนี้สาวเงินกะบ่ได้พบได้พ้อสาวเงินกะหลายมื้อหลายยามเติบแล้วนะพ่อแม่พี่น้อง โดยมื้อนี้สาวเงินกะอยู่ไฮ่อยู่นาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวเงินมีทั้งข่าวดี และกะข่าวร้ายมาบอกพี่บอกน้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวเงินบ่ได้ถ่ายคลิปลงหลายมื้อเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนำ FC หลายเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ในมื้อนี้ ก็คือสิบอกข่าวอันนี้ก่อนเนาะ สาวเงินก็บ่สบายพี่น้องเอ้ย ก็หากะปดน้ำเนาะ เข้าน้ำก็เนาะ เข้าน้ำพี่น้อง หากะปดน้ำเนาะ เลือดยังออกอยู่ เข้าน้ำมาเบิดคืนพี่น้อง เบิดมื้อเบิดคืนเนาะ หากะถอดน้ำ ไปเฮ็ดเวียกสรุปแล้วก็คือบ่ได้เงินเลยพี่น้องเอ้ย ได้เงินมาก็จ่ายค่ายาก็ยังบ่พอเนาะพี่น้องเนาะ เงินเดือนสาวเงินก็ เพราะว่าสาวเงินเฮ็ดยังบ่ทันได้เต็มเดือนซ้ำ ได้ 7-8 แสนกีบพี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮอด 2,000 บาทซ้ำเนาะ มาจ่ายค่ายาก็บ่พอพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ ไปกวดเบิ่งก็คือเพิ่นว่าสาวเงินเป็นไข้แน่ แล้วก็ธาตุน้ำตาลลดเนาะ แล้วก็มีอันตับอ่อนแอเนาะ ตับอ่อนเพลียพี่น้องเนาะ ไปซื้อยานี่มากินพี่น้อง กระปุกหนึ่ง 350,000 เนาะ 300,000 กีบนะ 350,000 กีบพี่น้องเอ้ย กระปุกหนึ่งเนาะ คิวๆ พี่น้อง ยาปัวตับเนาะ ยาดีตับพี่น้องเอ้ย ตับอ่อนแอ ตับอ่อนเพลียแหละเพิ่นว่า คิวเนาะพี่น้อง ไปเฮ็ดเวียกกะ <coughs> นี่เนาะพี่น้อง เดือนละล้านกีบ ไปเฮ็ดเวียกกะบ่พอค่ายาซ้ำพี่น้องเอ้ย ค่ายาก็แพงกว่าเนาะ ทั้งกวดเลือดกวดหยังแน่ เพิ่นว่าสรุปแล้วก็ตับอ่อนเพลียแน่ ร่างกายสาวเงินก็บ่ค่อยแข็งแรง แล้วก็มีหลายอย่างอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย แล้วก็เจ็บคอแน่เนาะ อันนี้คือยาดีเจ็บคอพี่น้องเอ้ย เลือดขาวขึ้นคอพุ้นเนาะ ทั้งเจ็บคอทั้งเจ็บตาหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ ยาปวดยาหยัง สาวเงินก็ไปเฮ็ดเวียกเนาะ ข้าวน้ำข้าวหยังก็ นี่ก็พ่อเพิ่นไปฮับเอามาฮอดนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวเงินก็ออกจากเวียกไงเนาะ ก็คือสิบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกอีกแล้วแหละ ก็สิหาถ่ายคลิปถ่ายหยังนำบ้านนำเมืองเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเนาะ สาวเงินก็รู้สึกว่าโตแบบเมื่อยอ่อนเพลียแฮงนะพี่น้องเนาะ อ่อนเพลียเนาะ กระตุนกระโตในร่างกายเฮาก็อ่อน รู้สึกวินหัววินหาง มิ่งหมักมิ่งหมัก แบบอ่อนเพลียเนาะ แหละ คือเพิ่นว่าแหละ เป็นตับเฮาอ่อนเพลีย ก็เลยร่างกายเฮาก็บ่แข็งแฮง เนาะพ่อแม่พี่น้องสรุปแล้วก็เสียเงินไปก็หลายเติบพี่น้องเอ้ยล้านปลายเนาะ เงินเดือนสาวเงินก็บ่พอแหละพี่น้องเอ้ย นี่คือข่าวร้ายของสาวเงินเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มีทั้งข่าวร้ายทั้งข่าวดีสาวเงินก็ยังบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันก็หลายมื้อเลยพี่น้องเนื่องจากว่าสาวเงินก็บ่มีเวลาก็แม่นแล้วก็ ว่าสิถ่ายในตอนนั้นก็คือแบบสาวเงินยังเมื่อย จับกล้องนำมันสิบ่ได้นะตอนนี้ยังแบบเมื่อยเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องมาถึงข่าวดีเนาะ นี่ข่าวดีของเราก็คืออันนี้พี่น้องเอ้ย ก็ ไปซื้อมาแล้วเนาะนี่เนาะ คือไปซื้อโทรศัพท์ใหม่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ แต่ว่าตอนไปซื้อน่ะบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งว่าซื้อร้านใดก็คือร้านอาเวินร้านที่สาวเงินเคยไปขายเลยพี่น้องเอ้ย ได้มาก็นี่เนาะกล่อง ต้องเฮ็ดแนวใดจั่งเห็นเขานี่ ในกล่องก็บ่นั่นบัดเนาะคือ A5 R A 2 A23 หรือว่า A23 มันแหละพี่น้องเอ้ย ตอนแรกสาวเงินเบิ่งในคลิปอะเนาะ ว่าสิเอา A5 A52 A53 แต่พอไปแล้วนะเงินบ่พอ ก็ประมาณอยู่หมื่นปลายพี่น้องเอ้ย คือโทรศัพท์เครื่องที่สาวเงินถ่ายคลิปในตอนนี้ก็ ซื้อมากับ2 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย2 ปีแล้วเนาะก็คือ สาวเงินบ่ได้ซื้อเองดอกอ้ายเตียงเพิ่นซื้อให้เนาะเห็นว่าสาวเงินอยากถ่ายคลิปก็เลยเพิ่นซื้อให้ ก็ เป็น รุ่น Samsung คือกันเนาะแต่ว่าเป็นรุ่น A0 A02 ตัวนี้เป็น A23 เนาะพี่น้องเนาะก็แบตมันอีกเสื่อมในน้อยนึงพี่น้องแบตอีกเสื่อมได้แล้วเนาะอีกอย่างกล้องมันก็สิมัวๆหั้นนะเวลาถ่ายคลิปถ่ายหยังก็มันมัวแน่น้อยนึง ถ่ายมืดนำหยังเนาะอันนี้ก็หวังว่ากล้องมันก็คือสิดีพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิไขให้เบิ่งข้างในเนาะพี่น้องเนาะ นี่ สาวเงินมันมีสองสีพี่น้องสีหนึ่งมีสีฟ้าเนาะสีหนึ่งมีสีนี้สาวเงินก็เลือกบ่ถูกก็เลยเลือกสีนี้ซะเนาะ แบบบ่แม่น จักสีอิหยังนี่ฮะ นี่เนาะนี่สิเปิดจอให้เบิ่งพี่น้องตั้งเฟซตั้งหยังแหละเนาะสาวเงินก็สิให้สาวเงินก็ยกย้ายบ่เป็นดอก แต่ว่าสิให้ทางอันผู้เพิ่นยกย้ายเป็นหรือว่าทางไอ้เตียงนั่นแหละเนาะสิปรึกษานำเพิ่นว่าสิให้เพิ่น เอาช่องสาวเงินมาใส่เครื่องนี้บัดนี้นะเพอเป็นเครื่องใหม่แน่ก็แบตทนแน่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะเปิดจอขึ้นมา นี่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ ก็สาวเงินสิเอามาใส่เครื่องนี้พอแบตสิทนแน่สาวเงินก็ หาซื้อมา เพราะว่าสาวเงินเป็นไข้บ่สบายก็เลยมาแต่พุ่นแล้วก็แวะซื้อโทรศัพท์ก็เลยมาพี่เลยพี่น้องเอ้ย เนาะยังพันได้สากแบตให้เต็มซ้ำได้นี่ เปิดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนี่เนาะ Facebook พี่น้องเอ้ย เนาะ นี่แหละ ให้สาวเงินสากแบตสากหยังก่อน สิย้ายอันนั่นมาใส่พี้ได้บัดนี้ ย้ายช่องยูทูบมาใส่พี้เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ แต่ว่าสาวเงินย้ายบ่เป็นดอก สาวเงินก็บ่ค่อยฮู้เรื่องนี้ปานใดพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ A23 พี่น้อง ได้แล้วเนาะ ของแถมเพิ่นก็ สิเบิ่งของแถมก็มีกระเป๋าพี่น้องเอ้ย กระเป๋าใส่เงินเนาะ คักอยู่เด้พี่น้อง ฮัดแอวเนาะ สิให้อ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีลำโพงเนาะที่เพิ่นแถมมาพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ เป็นลำโพงตู้พังใส่บลูทูธ เบิดเท่านี้แหละพี่น้อง เครื่องแถมก็ได้เนาะ นี่ก็มีใบรับประกัน 1 ปี ถ้าว่ามีปัญหาเล็กน้อยก็เข้าไปหาเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ เพิ่นเขียนให้ ใบรับประกันพี่น้อง 1 ปีว่าซั่น อันนี้ก็แม่นสายสมูทอกพี่น้อง สายชาร์จแบตมีอยู่บ่เด้ สาวเงินก็บ่ได้เบิ่งคัก เพิ่นให้ น่าสิเตรียมให้เนาะ เบิ่งก่อนพี่น้อง สาวเงินก็ฟ้าวแหน่ มาพี่เนาะ สายชาร์จแบตอยู่พี้พี่น้อง อันนี้คือรหัสเพิ่นจดให้อีมงอีเมลเนาะ รหัสอีมงอีเมลเพิ่นจดให้ สาวเงินสิไว้นี่เดี๋ยวสิลืม สายสมูทอก นี่เนาะ สาวเงินสิไปสากแบตเด้อพี่น้อง อันนี้เนาะ สายสากเฮา แต่อาจสิบ่หมุน สามารถหมุนกล้องได้หั้นนะเนาะ แบบสาวเงินถ่ายให้อ้ายเพิ่นเบิ่งเด้อ อ้ายที่ซื้อโทรศัพท์ให้สาวเงินเลยพี่น้อง <coughs> สาวเงินสิไปสากแบตไว้ก่อนเนาะ โอเคนะพ่อพี่น้อง สาวเงินก็สิขอขอบบุญขอบคุณทางที่เพิ่น ทางอ้ายเพิ่นที่ซื้อโทรศัพท์ให้สาวเงินเนาะ เพิ่นก็คืออ้ายคำเนาะ พี่คำอยู่ฝั่งไทยเนาะ พ่อพี่น้อง FC ของสาวเงินเนาะ ที่ซื้อโทรศัพท์ให้สาวเงินในมื้อนี้เนาะ ถ้าบ่มีเพิ่น สาวเงินก็คือสิบ่มาฮอดมื้อนี้พี่น้อง คือสิบ่ได้โทรศัพท์เครื่องนี้มาเนาะ เพิ่นก็คอยช่วยเหลือสาวเงินอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ซื้อโทรศัพท์ให้เนาะ สาวเงินสิบอกราคาเลย ในราคาก็ 8,000 บาทพี่น้องเอ้ย เครื่องนี้เนาะ 8,000 เต็มๆ เลยนะ เอาเงินให้ 8,000 บาทพี่น้องเอ้ย ไปตอนแรกเพิ่นแนะนำว่ารุ่นหมื่นปลายพุ้นแหละเนาะ แต่ว่าสาวเงินบ่มีงบประมาณ 7-8 พันเนาะ เพิ่นก็เลยแนะนำให้ตัวนี้พี่น้อง ในราคาก็ 8,000 บาทเนาะพี่น้องเนาะ สาวเงินก็ โอ้ย ดีใจหลาย ถ้าบ่มีเพิ่นก็คือสิบ่มี สาวเงินคือสิบ่ได้โทรศัพท์เครื่องนี้มาแหละพี่น้องเอ้ย สาวเงินก็อยากได้เนาะ เพราะว่าถ่ายคลิปถ่ายหยังมันก็สิได้ละเอียดแน่ มันก็สิแจ้งแน่เนาะพ่อพี่น้อง จั่งใดจั่งใดสาวเงินก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นหลายๆ เด้อเนาะ ที่ฝากเงินมาให้สาวเงินนะ มาซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ พ่อพี่น้องสิได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะ หลายเนาะพี่น้องเนาะ โดย สาวเงินต้องขอขอบคุณขอบคุณทางอ้ายเพิ่นเนาะ ที่คอยสนับสนุน แล้วก็ที่โทรศัพท์ให้ แล้วก็คอยที่ส่งเงินมาให้ใช้ในแต่ละเทื่อพี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะ สุขภาพแข็งแฮง แข็งแฮงพี่น้องเอ้ย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ อันตรายทั้งปวงพี่น้องเอ้ย ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดการเฮ็ดงานหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเด้อเนาะอ้ายเนาะ สาวเงินก็ดีใจหลายพี่น้องที่ได้โทรศัพท์เครื่องนี้มาพี่น้องเอ้ย เพื่อสิหาเงินได้แต่ละบาทแต่ละกีบนี่ก็บ่ได้แม่นง่ายเด้เนาะ เงินเดือน สาวเงินเฮ็ดงานได้เดือนหนึ่งแล้วก็ยัง 2,000 บาทก็ยังบ่ได้ ปัวตัวเองก็ยังบ่พอพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้มาเนาะ นี่ราคาอยู่ 8,000 บาทพี่น้อง โทรศัพท์เครื่องนี้เนาะ แต่สิมา อ้ายเพิ่นก็คือสิเบิ่งอยู่ดอกในตอนนี้เนาะ เพิ่น สาวเงินส่งให้เพิ่นเบิ่งแล้วว่าหมุนกล้องเนาะ มาถึงหมุนกล้องบาดนี้ ก็คือแบบนี้เนาะอ้ายเนาะ นี่เนาะ แบบว่าหมุนกล้องแนวนี้นะพี่น้อง สมมุติปึ๊บเนาะ เฮาเข้ามานี่นะ แบบเฮาอยากถ่ายคลิปเนาะ เฮาอยากถ่ายคลิป เดี๋ยวบัดนี้เฮาอยากหมุนหั้นนะ เดี๋ยวสมมุติว่าเฮาถ่ายเดี๋ยวนี้นะ ถ่าย แป๊บหนึ่งพี่น้อง สมมุติว่าเดี๋ยวนี้เนาะ ประมาณตอนนี้เนาะ ถ่ายทางหน้านี่ นี่เฮาถ่ายแล้วนี่ วิดีโอนี่เนาะ ประมาณเดี๋ยวนี้ถ่ายทางหน้า แล้วบัดนี้เฮาอยากมากดไปทางหลังนี่นะ แต่ว่าเฮากดบ่ได้เนาะ มันมีอยู่ในนี่ มันกดบ่ได้พี่น้อง กดทางหลังบ่ได้เนาะ ตาก็เจ็บเจ็บพี่น้อง กดบ่ได้เนาะนี่ ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้ออ้ายเด้อเนาะ เพราะว่าอยากให้เฮ็ดให้เบิ่งหั้นนะ เพราะว่าอ้ายเพิ่นคือสิเบิ่งอยู่ในตอนนี้เนาะ มันหมุนบ่ได้ แต่บัดนี้ ส่งให้เพิ่นเบิ่งแล้ว ส่งให้อ้ายเพิ่นแล้ว เพิ่น สาวเงินเข้าใจเนาะ เพิ่นน่ะแบบนี้ เพิ่นรูดมาแนวนี้เนาะ รูดมาแนวนี้ เฮาสิหมุน หมุนตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ โดยก็หมุนได้อยู่เนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ เพราะเฮาถ่ายคลิปน่ะหมุนบ่ได้ เพราะว่าบางคนว่าจักรุ่นหยัง สาวเงินก็บ่ฮู้กัน เพราะว่าถ่ายคลิปในนี่ เฮาสามารถว่าถ่ายกล้องหน้าแล้วปึ๊บเนาะ แล้วมันสิปรับหม่องนี้ แล้วมันสิเป็นปึ๊บกล้องหลัง แต่ว่าอันนี้มันบ่ได้พี่น้อง เฮาต้องถ่ายคลิปวิดีโอทางหน้าซะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สมมุติว่าถ่ายคลิปอะนะ ถ่ายข้างหน้าเราต้องปิดกล้องปึ๊บเราจึงถ่ายคลิปต่อไปใหม่เราจะมาตัดต่อได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เครื่องนี้มันก็บ่สามารถหมุนกล้องได้คือกันพี่น้อง เนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ จั่งใดก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นหลายเด้อเนาะ สาวเงินก็ดีใจหลายเนาะ แต่ว่าพวกอ้ายเพิ่นฟังว่า หมุนกล้องบ่ได้ อ้ายเพิ่นบ่เข้าใจพี่น้องเอ้ย แต่หมุนรูดลงมาเนี่ยรูดได้เนาะ แบบรูดลงมาแนวนี้หั้นนะ รูดลงมาเฮาปรับในนี้ได้ เพราะว่าเฮาต้องเอียงซี้นะ ถ่ายคลิปเอียงซี้น่ะได้ แต่แบบเวลาถ่ายคลิปปึ๊บเข้าไปนะ เฮาต้อง ปรับหน้าปรับหลังได้ในนี้เลยนะ แต่มันบ่ได้เนาะ แต่รุ่นใดสาวเงินก็บ่ฮู้ว่ามันปรับได้รุ่นใดเนาะ สมมุติเฮาถ่ายแนวนี้นะ แล้วก็ปึ๊บ ปิด แล้วก็แบบปิดในนี้ได้เลยนะ มัน บ่ได้เนาะเครื่องนี้ โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวเงินก็สิ ไปหาซักแบตซักหยังไว้ก่อนบัดนี้เนาะ หากินให้กินยานอนพัก เพราะว่าสาวเงินแบบเมื่อยแฮง ทั้งข่าวดีทั้งข่าวร้ายมื้อนี้พี่น้อง สาวเงินก็ต้องขอขอบมุกขอบใจอีกเทื่อนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะอ้ายเนาะ สาวเงินก็ดีใจหลายที่ได้โทรศัพท์เครื่องใหม่พี่น้องเอ้ย โอเคพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีเนาะ พ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ไปเด้อเนาะ สาวเงินสิขอนอนพักก่อนพี่น้องเอ้ย